ดวงจุย้ยโชคลาภการเงินและการงานของคนเกิดวันจันทร์สำหรับดาวต่างๆที่เรกของคนที่เกิดวันจันทร์นั้นมีดังนี้ดาวจันทร์เซกอายุปเป็นเวลา15ปีแต่เกิดจนถึง15ปีดาวอังคารเรกอายุปเป็นเวลา8ปีแต่15ปีถึง2 3ปีดาวพุธ แซกอายุปเป็นเวลา17ปีเตเสาสี่ปีทึงสี่สิบปีดาวเศร้าแซกอายุป10ปีแต่สิอดปีทึงห้ปีดาวพระหัแสแซกอายุป19ปีเตห้าสิบเอ็ดปีทึ่งหกาปีดาวลาหู่แซกอายุปเป็นเวลาส2อปีเตเจ็ปีทึงแปดปีดาวสุก แซกอายุเป็นเวลาสาวเอ็ดปีเตบแปดสิบองปีทึ่งร้อยองปีดาวอาทิตย์แซกอายุเป็นเวลา6ปีแต่ร้อยสางปีทึ่งร้อยแปดปี่วงจุยที่อยู่บ้านเหียนค่องขนเกิดวันจันทิศบุรภาลือทิศต,ตะเวนออกควรจะเห็นหานระบูสาเอาไว้ในยาวเหืียนทิศอัคนทิศตะเวนออกเสียงไต ถ้ามีดินวางอยู่บ้านควรจะขุดนำสร้างลืบบอนเก็บกักนำเอาไว้ไซทิศอีสานทิศตะเวนออกเสียงเหนือควรเฮ็ดส่วนดอกไม้ลืบปุกกอกไม้กิ่นมากต่างๆทิศฮ่อลดีตะเวนตกเสียงไต้ควรเฮ็ดคอกสัตว์ลืบปุกเหนอนไว้ให้พี่น้องอยู่อาศัยทิศอุดอรลืบทิศเนือ ควรเป็นที่เก็บเมี้นเข้าป่าอาหารและคนลำลุกต่างๆทิศผายับทิศตะวินตกเสียงเนื้อควรจะเห็ดเป็นเหินขวาและห้องหับแขกทิศให้โศกและทิศให้โทษของคนเกิดวันจันทร์มีดังนี้คนเกิดวันจันทร์นั้นถ้าจะออกเดินทางไปห้าโศกลาบหรือไปประกอบการงานใดๆก็ตาม ควรจะไปในทิศทางตะวตันตกหรือทิศปัดจิมจึงจะดีมีซุกส่วนทิศตะวินออกจะเป็นทิศอับซกจะเกิดพ้นหายให้เกตตนเองพยัตโลขาโค้งคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์นั้นมักจะมีโลขาพยัตเบียดเบียเนเซนโลกเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหลำไส้พอบพืชโลกจิตเกี่ยวกับระบบสมอง ลูกนู่อักเสบบวมไส้ตาพิการอาการเกี่ยวกับดวงตาและนำเรื่องใน่างกายบุคคลที่ห่วมลาซีและอาซีพบค้องขนเกิดวันจันทร์บุคคลที่ห่วมลาซีกับคนเกิดวันจันทร์ได้แก่พระลาซีนีมาเฮซีนางพญาพรรยาค้าองผู้นำเพหมอนักทองเที่ยวคนหมีซื้อเสี้ยง คนแลนรถแลนเหือคาไขา่สถานที่ที่จะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้นมักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่เพื่อทำมาห้ากินทำธุรกิจการงานไดแก่วัดงานพาหานะนำและทาเหนือโ้งงานผลิตเครื่องดื่มทุกชนิดหรงจักรหงงานเป็นต้น หูประผันสั้นท่านและหูลักษณะอื่นๆข้องคนเกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์มักจะมีหูลักษณะหางกายน้อยผิวกายข้าวเรื่องใบหน้ากลมแกมอวบกอุมซี่ประจำราซี่คือซี่ข้าวและซี่เท่าขี่มา้ารถทาาหับเอารถวางและเข็มเพราะเป็นทาตเงินพลอยที่มีซี่ข้าว อักซ่อนตั้งอยู่ในกลุ่มสละก่อไก่ข้อไข่ข้อขวยและงองว่าสักตูแท้คือคนเกิดวันพัดมิทธาวนคือคนเกิดวันพุธกลางเว้นมีซาดกำเนิดมาจากเมืองนาคลาดไตบาดัง